คร่าวสี่บทของท่านพญาพรหมโวหารนะครับ มาถึงบทที่ 2 ตอนที่ 4 แล้วนะครับ เจิญติดตามต่อได้เลยนะครับ เป๋นหนี้เพราะสัง เปื้อยาฝิ่นฮ้อ ของขิ้นเดิมปอ บ่ค้าง ปิ่นลานแหวนเกี้ยวแขนหีดม้าง ซ้ำปายเครื่องย่องจอมตุย หื้อเจ้าน้องฮัก คิงบางห้างสวย กิ๋นตานตวย หยาดน้ำส่งให้ ผัวขิ้นเตียมใจ๋ จักหาไหนได้ ปี้ไขผู้นายดังนี้ ปู๊นปายตั๋วนาย แม่ฟันดำมี ทิเกียจย่อแก๋มอาย ใค่หัวแก๋มสด คดคิงขยาย จ๋าตอบจาย สมัยต่างข้าง กำบ่กวนจ๋า ป้อยมากล่าวอ้าง ปูนเหยี่ยงเบื่อกำ อ้ายแต๊ อดกำโศกา จ๋นดาบ่แป๊ ซ้ำเก็บปอกป้อแถมนา บ่ใจ้ขี้ร้าย กำฟู่กำจ๋า เซาะซอกออกมา เจียรจ๋าตี้ต้าน บ่ข่อยบ่ยวน ยังกำฟู่ต้าน ปูนรำคาญแต่ตัก ขอวานดักเสีย หื้อเย็นเงียบพัก ปอมีว่างอั้นใจ๋ดี มันต๋ายม้วยมิด ดับจิตเป๋นผี ก็หากปอดี สมหุ่นน้ำหน้า กันมันบ่ต๋าย ปุ้นปายตั๋วข้า จักเป๋นไรไป ใค่ฮู้ จ๋ำน้องตำบุญ กุศลส่งยู้ ผลเพื่อสร้างตวยมัน เต้าเว้นไว้ แต่หลับฝันหัน ทุกคืนวัน ตอดตานน้ำเข้า